สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอนบ่ายพี่น้อง บ่าวหมีหังกะว่าง มีเวลามาเนาะ หลังจากที่กินข้าวเที่ยงแล้ว ทีมงานเกี่ยวข้าว พอบ่าย 2 โมงก็ลงไปเกี่ยวข้าวคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ยังเกี่ยวข้าวนาเจ้แหล่อยู่ พุ้นแหละ ปู๊นอยู่พุ้น เห็นบ่พี่น้อง เกี่ยวอยู่พุ้น ยังบ่ทันแล้ว สาเหตุที่บ่แล้วเพราะว่า คนก็ร่อยหรอจักไปทางใดเบิด จากคน 20 กว่าเนาะ 22 24 คน หายไปครึ่งหนึ่ง ยังเหลือ 10 กว่าคน ก็เลยบ่แล้ว ว่าสิแล้วก็บ่แล้ว แท้จริงนะ ข้าวนาเจ้แหล่น่ะมันก็บ่ได้งามเด้ ข้าวบางๆ หนึ่ง แปนเอิดเติดพี่น้อง เห็นบ่ โล่งยังเหลือแต่พุ้น อันนั้นนาบ่าวหมีพุ้น สิเกี่ยวรอบสอง สาเหตุที่บ่แล้วส่วนหนึ่งนะ แบ่งเป็นสองกลุ่ม มัดข้าวนาลุงเลิน มัดข้าวแล้วก็สิขนข้าว เมื่อวานก็พากันขนข้าวเนาะ หัวตั้งสี่ขยาอยู่ มื้อนี้ก็แดดเบิดมื้อเลยพี่น้อง แต่เช้ามา บ่มีคำว่ามืดฝนมื้อนี้ สงสัยฝนหมดแล้วล่ะ มัดข้าวสี่คน มัดแล้วก็ขนข้าวอีก รถสองคัน อีกทีมหนึ่งก็ลงไปเกี่ยวข้าวนาเจ้แหล่
สบายดีพี่น้อง มัดข้าวพี่น้อง มัดข้าว แดด โอ้ย แดด
แดดเปรี้ยงป้าง อากาศร้อนอ้าว ข้าวคือสิแห้งคักเนาะ
แห้งบ่ได้
อันนี้เกี่ยวตั้งแต่มื้อก่อน เพิ่นสิมัดเบิดบ่
จักสิมัดฮอดไสแล้ว
มัดบ่เบิดว่าซั่น มันบ่แห้งคัก
ค่อยมัดไปนี่แหละ
เพราะว่าตั้งแต่เกี่ยวมื้อนั้นมาก็ฝนฮำสองมื้อ สามมื้อ มันเลยบ่ค่อยอยากแห้ง มื้อวานนี่ก็แดดอยู่ หังก็แดดมื้อวานนี่ล่ะ กับมื้อนี้ มื้อวานนี่ก็มืดฝนอยู่ ทีมมัดข้าวก็มัด ทีมเกี่ยวข้าวก็เกี่ยว มัดพร้อมขนข้าวพร้อม นาลุงเลินก็เกี่ยว 3 มื้อ แปนเอิดเติดพี่น้อง แล้วเรียบร้อย นาเจแหล่ 2 มื้อแล้ว คนก็หายก็เลยบ่แล้ว ผ่อนข้าว อันแถวนี้เพิ่นก็สิมัดเบิด ของเจแหล่ก็บ่ได้น้อยๆ พี่น้อง แต่พุ่นละพุ่น ลงพุ่นไปฮอดพุ่นเนาะ ต่อนาบ่าวหมีพุ่น แต่นาเพิ่นเฮ็ดสองแถว ของยายลี่นี่เฮ็ดแถวเดียว เกี่ยวมื้อเดียวแล้ว จากทุ่งนาเหลืองอร่าม ตอนนี้ก็แปนเอิดเติดแล้วพี่น้อง เบิดฤดูฝนแล้ว ก็สิเข้าสู่ฤดูแล้งเนาะ พรุ่งนี้ก็เป็นวันออกพรรษา มื้ออื่นก็คันบ่แล้วก็สิพากันหยุดอีกเด้อบัดนี้ เพราะว่าออกพรรษาเขาเจ้าไปทำบุญตักบาตร แต่ว่าไฮ่นาก็บ่ได้มีหยังเด้อพี่น้อง เขียวๆ นี่คือผักกะแยง มีแต่ผักกะแยงทั้งนั้นเนาะ บ่ได้มีหญ้าอย่างอื่นปนเด้อ ผักกะแยงนี่พี่น้อง เห็นบ่ แต่ยังบ่ทันได้ออกดอก มีแต่ผักกะแยง พากันเกี่ยวอยู่พุ่น แต่ว่ามื้อนี้ถึงว่าสิแดด แต่ว่าดีอย่างหนึ่งคือ ลมเย็นๆ พี่น้อง เมื่อวานยังมืดฝนอยู่ ฮ้อนอ้าวมิดอิงติ่ง สังเกตเบิ่งท้องฟ้า แจ้งจ่างป่าง แบบบ่มีบดเลย มีแต่แดด คันแม่นหลายคนคือเมื่อก่อน 20 กว่าคนน่ะ 2 มื้อก็แล้วแล้ว อันนี้มันก็ยืดเยื้อ อีกอย่างก็มาอยู่ในช่วงสิออกพรรษา คนแฮงกันหนีเบิด นี่นานางก็ยังเหลือบ่กี่ไฮ่ลงไปนี่ เกี่ยวมื้อวานกับมื้อนี้ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งคนงาน อ้าว มามื้อนี้พัดเหลือเก้า หายไปอีก บ่ฮ้อนติพรใส่หมวกก็คือบ่ใส่ หึ
สบายดีพี่น้อง
เขาบ่เคยใส่ อึดอัด
ใส่เขาก็ปลดออกคือเก่านะ
เขาบ่ฮู้จักฮ้อนแดด แท้จริงข้าวนางนะมันบ่ได้หนาเด้พี่น้อง มันบางๆหนึ่ง ข้าวบ่ค่อยงามคือนาผู้อื่น แต่มันก็ล่าช้า เกี่ยวนำหลังหมู่ก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ในไสเจ้าของนาน่ะ เฮ้อ คือมิดอิ่มซิมอยู่ เขาหนีไปไสเบิดมื้อนี้
สบายดีพี่น้อง ไม่ไหวเว้ย ร้อนแดดเว้ย ก็ไปบุญไปงานแล้วเนาะ มื้องานเลย ก็นึกว่าหัวหน้าหนีเที่ยว
แมงมันท่านผู้ชม จับแมงมัน
คือว่าได้ยินว่าหัวหน้าอยากหนีเที่ยว
ไปไสบ่ได้ บ่ได้ไปไส อ่ะ ยายรุ่นแมงมัน คนงานหายไปไสเบิดเจ๊แหล่
จักไปไสเบิด ไปมัดข้าวนำแน่
คือจังหวะลงนาผู้อื่นน่ะ 23 24 คน บัดมานาเจ๊แหล่
เหลือจักคน
เหลือเก้าคน ที่เหลือหายไปเบิด
กายเพิ่ง สวรรค์กระตูนงานแล้ว เข้าเมืองไว
ไปกับไผ สาวแสงบ่
เออ เปิดฮ้าน คนมาซื้อน้ำ น้ำก็บ่เห็นเปิดฮ้าน ป้อยน้ำก้นอีก
เขาไปงานแข่งเรือสะหวันนะเขต
ยายวัน ยายแพงก็ซื้อกระปุกมาว่าสิซื้อน้ำใส่ เพราะว่าจักมันไปตาย ถ้าได้ฮ้านมันก็บ่เปิด เพราะว่า หนีเที่ยว ปิดร้าน 2 วัน
เอาเหมา เหมาพอใจ มื้ออื่นนี่เขาก็หยุดกันเบิดเด้นี่ สิบ่ได้พากันเกี่ยวได้มื้ออื่น เพอตอนเช้ามันทำบุญตักบาตรพี่น้อง อีกอย่างก็ออกพรรษาอันบ้านบ่าวหมีเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดบุญ ก็คือบุญบ้านนั่นแหละ บุญหมู่บ้าน ก็สิเงียบอีก เอา ซีมอนผัดใส่เสื้อแขนยาว ผัดกางเกงขาสั้น มื้อนี้คือบ่หาวบ่ดีดบ่เหรอ มันเป็นจั่งใด บ่ได้กินชาเขียวบ่ หรือว่ามันแดด
ชาเขียวก็มี เมาแดด
แท้จริงนาก็เหลือบ่กี่ไฮ่เด้พี่น้อง ลงไปนี่ก็แถวละ 3 ไฮ่ ไฮ่น้อย ยังเหลือ 10 กว่าไฮ่ คันแม่นหลายคนมันก็แล้ว ลงทีละ 3 ไฮ่ 4 ไฮ่คือเมื่อก่อนน่ะ อันนี้ลงไฮ่เดียว เก้าคน เอายายลีไปไสซะ ยังบ่ทันได้เสด็จ ลุงไข่ก็ยังบ่ทันได้เสด็จ หาย บ่าวแป๊บก็หาย สาววันก็หาย หนีเบิดแล้วพี่น้อง ยายอ่อนก็พอด่าเจ้าของแล้ว แล้วก็หายมิดอิมซิม เอา มื้อนี้บ่ได้ห่อข้าวต้มขนมติ
โอ้ย มื้อมาแล้วนะ
โอ้ย เกี่ยวในหาต้มนี่คือแดดจะพ้นช่างบ่ตกแม่มแท้
บ้า มันเมือแล้ว มันเมือใต้ค่ะ มันไปนำโตตั้งแต่มื้อโตไปพู้นแล้ว
แดดก็แดด เกี่ยวในหาต้มนี่
โย่ ใครก็น่าเขาอยู่ดอกฝนตก
จะเป็นนั้นค่ำนั้นมืด ใครจะขึ้นแล้ว
โอ้ย ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
ได้ห่มมาอีกแล้วเนาะ ห่มแล้ว แดดบดแล้ว เขาก้อนเมฆ
หัวมาซุบลงไหน บ่ได้เห็นง่ายเลย
เกี่ยวข้าวแล้วก็ลัดแมงมัน เอา มื้อนี้หยุดบ่ซิมอน บ่ได้เข้าโรงเรียนแต่มื้อนี้ เอาวันเสาร์บ่ เอา ข้อยก็บ่ได้ฮู้มื้อฮู้วันเด้ สรุปวันเสาร์บ่มื้อนี้ โอ้ย เด้เต้นมาแล้ว
บ่ทอมื้อวานนี่เฮ้ย เป็ดจะพูดจะได้สวย
ตั๊กแตนแมงมัน
เช้านี่ใส่ผักขาวถ้วยหนึ่ง ว่าสิเกี่ยวกับเพิ่นลืมจ้า เอาค่ะกระปุก
คันแม่นคนหลายคืออันช่วงแรกๆนะ เกี่ยว 2 มื้อก็แล้วแล้ว ลงทีละ 4 ไฮ่พุ้นน่ะ แบ่งกันลงไฮ่ละ 3 ละ 4 ละ 5 แต่พอมื้อนี้เหลืออยู่เก้าคน 10 คน ท่านผู้ชม ร่อยหรอไปเรื่อยๆ ทีมงานก็จักหายไปไสเบิด
แล้วคือเก่า
ปีหน้าละเกี่ยวก่อนหมู่เด้อแหละ ดำก่อนหมู่ จังสิได้แล้วก่อนหมู่ เกี่ยวนำหลังหมู่แล้ว พอฮอดนาเจ้าของ คิวเจ้าของ พอคนหายเบิด
โอ้ย เขาเมื่อยเว้ย จริงๆแล้วมันสมควรแล้วแต่ 2-3 มื้อที่แล้วพู้น
แรกๆก็คืออยู่ คนงานลงเทื่อละ 24 25 คนมื้อหนึ่ง ตอนเที่ยงได้กินหยังยายรุ่นนี่
จักแล้ว เอ็งบ่ได้ไปกินน้ำ เอ็งไปวัดเฮ้ย
เอา
ไปเพล เต็งเฮ็ดพาข้าว เต็งไปวัดไปเช้าแต่เพล
สรุปมื้อนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่ 18 จ้า 28
28
28
เออ ออกพรรษามื้ออื่น 29 เนาะ
30 1 ค่ำ
สาววันสาวแสง ปิดร้านไปงานแข่งเรือ สะหวันนะเขต เพราะบ้านพ่อเพิ่นพี่น้อง พ่อใหญ่สร้างแล้วอยู่สะหวันนะเขต เราเลยไปบ้านปู่บ้านย่าเพิ่น เสด็จไวๆเด้อยายลี
อุ้ย มันแดดเนาะ
กินข้าวกับต้มเป็ดติคือย่างซ่าแท้
4 โมง 4 โมงเลย
ยักกะสร้างแล้วหมอนี่
นาเฮาแล้วล่ะบ่
เฮ้ย สอบ่ แดดกะแดด คนไปเที่ยวได้ค่ะ ไม่ใช่ไข่นกข้านะ ได้แต่กะไรทำก็น่ะ
ทำก็บ่ได้
บอกว่าเสียอันเฮือเขาได้เออ
11 คนท่านผู้ชม แต่ว่าทีมมันมัดเข่า เขาเจ้ามัดเข่าขนเข่าแล้ว เขาเจ้าก็ลงมาอยู่ช่วงค่ำ แต่ว่ากว่าสิแล้วก็พู้นแหละ ประมาณ 4 โมง
ไก่เนาะมาล่า
แดด แดดพี่น้องมื้อนี้
เอาให้นี่เพิ่นไม่หยายังคุณ
มาเด้อ บักซ้ำมันขึ้นไปห้องว่า
<laughs> เกี่ยวข้าวพี่น้อง เกี่ยวข้าวตากแดด กับเกี่ยวข้าวตากฝนจักอันใดดีเนาะ นาลุงเลินเกี่ยวข้าวตากฝนตั้งแต่มื้อแรกยันมื้อสุดท้าย 3 มื้อ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาฮอดนี้บ่าวหมีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ เดี๋ยวสิลงไปเกี่ยวข้าวซอยเขาก่อนจักไฮ่พี่น้อง ถือเกี่ยวมาอยู่ แต่มื้อนี้ก็เอาของกินมาฝากทีมงานอยู่ แต่เดี๋ยวรอพักเบรกก่อนเนาะ จั่งสิพากันกิน เดี๋ยวเกี่ยวจักไฮ่สองไฮ่ก็สิได้พักเบรกอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวช่วงค่ำๆก็สิได้ลงอีกรอบหนึ่งพี่น้อง เพราะมันแดด ก็พักแน่เฮ็ดแน่ ประมาณนั้นแหละท่านผู้ชม ไปแล้วพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดี ยาวยาว
สบายดี
บ่ไหวได้ฮ้อนแบบนี้
แดดกะพีด บ่ฝนตกกะพีด
สิลงไปแช่น้ำแล้วบัดนี้ แต่ว่าของเจ๊แหล่มื้อนี้บ่ได้ฮื้อเนาะ มื้ออื่น แต่ว่ามื้อนี้ก็จักสิแล้วบ่แล้วพี่น้อง